สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผลงานล่าสุดนะครับสี่ลำนะครับ ลำคราวนี้นะครับเป็นปัญญา ป.นำโชคนะครับ ผมจัดเต็มนะครับ มีทั้งพระพรหมนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งปัญญา ป.นำโชคนะครับ ในปีนี้นะครับเป็นของช่างละนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดมากมากเลยนะครับ ซึ่ง ช่างละมีความพิถีพิถันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ คาบุกินะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ในรูปตัวเรือนะครับของช่างละเอกลักษณ์ก็คือท้องจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ราวกลางก็จะเป็นสีสันแล้วแต่เจ้าของจะชอบนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็มีการทำโฉมนะครับของเรือ ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับการตกแต่งของเรือค่าย ป.นำโชคเนี่ยนะครับก็จะมี ผู้ดอกไม้นะครับอยู่บนโขนด้วยนะครับ ก็สวยนะครับและ งดงามมากนะครับ แล้วก็ ในราวกลางนะครับ เท่าที่ผมจะมีข้อมูลนะครับ ราวกลางของเรือลำนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ รวมทั้งนะครับต่อหม้อด้วยนะครับ ซึ่ง เราผมพยายามที่จะจำลองให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ นะครับ โอเค นะครับอันนี้คือปัญญา ป.นำโชคนะครับ แชมป์นะครับ ต่อมานะครับลำที่สองนะครับ ก็ เป็นหนุ่มเมืองเพชรนะครับ คนชูชีวิตนะครับ เมืองมะขามหวานนะครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าเป็นจังหวัดอะไรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตัวเรือนะครับเป็นของช่างออสนะครับ ช่างออสหนองดินแดงนะครับ ก็ ในการตกแต่งนะครับ ผ้าแพรจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์อีกอันนึงนะครับ ซึ่งเจ้าของย้ำนักย้ำหนาว่านะครับต้องเป็นหางวันเรือน่านเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็พยายามจำลองนะครับ ให้ใกล้เคียงกับเรือจริงให้มากที่สุดนะครับ ซึ่ง สามารถถอดได้ด้วยนะครับ แล้วก็หางเนี่ยนะครับขนาดเล็กมากนะครับ เล็กกว่านิ้วมือผมด้วยนะครับ ผมก็พยายามเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับ ตัวเรือนะครับก็ท้องนะครับจะเป็นสี แดงเลือดนกนะครับ ออกสีค้ำๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือที่ เจ้าของรักมากนะครับ ก็อันนี้คือหนุ่มเมืองเพชรนะครับผม ซึ่งผมก็พยายามจำลองให้ใกล้เคียงนะครับลำต่อมานะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นหนุมานเชิญธงนะครับ ของค่ายเสียดอง นะครับ ซึ่งนะครับเท้านะครับเป็น เรือพี่นะครับของเรือ ของค่ายนี้นะครับ ซึ่ง ได้ ขออนุญาตนะครับเจ้าของเรือในการจำลองนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับ ตัวเรือนะครับก็เป็นเรือที่ผลิตจากไม้สักนะครับ ก็เอกลักษณ์นะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับก็เป็นสู้นะครับห้าเจ็ดนะครับซึ่งพยายามจะเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับซึ่ง ตัวเรือนะครับก็จะออกลายสีไม้แต่ออกคล้ำๆนะครับภายในตัวเรือนะครับผมก็ให้โชว์เป็น ไม้สักเลยนะครับเพื่อให้เกิดความงดงามนะครับก็พยายามพิถีพิถันในการสร้างนะครับจากไม้แผ่นนะครับ มาเป็น ตัวเรือนะครับนี่นะครับหนุมานเชิญธงนะครับแล้วก็ป้ายเทพธรรมรัตน์เอนะครับ จนเจ้าของไม่รู้จะเก็บถ้วยไว้ที่ไหนนะครับเป็นแชมป์หลายสนามมากนะครับสำหรับเรือเทพธรรมรัตน์เอ นะครับซึ่งใช้ฝีพายชุดช่างช่างหลังสิงห์บางพนอนเป็นหลักนะครับผม ลำต่อมานะครับสดๆมันๆนะครับ กับสองแชมป์นะครับสองสนามนะครับนั่นก็คือเรือเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือกาบแดงนะครับก็พยายามนะครับจะเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับซึ่งในตัวเรือเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับพยายามเก็บรายละเอียดนะครับซึ่ง มันจะมีแฝดนะครับก็คือเจ้าแม่ประดู่เงินนะครับมันก็คล้ายๆกับกันนะครับทั้งสองลำนี้จะแยกกันแทบไม่ค่อยออกนะครับถ้าไม่ดูชื่อนะครับแล้วก็ตัวผู้ข้างหน้านะครับเท่าที่เห็นครั้งแรกๆเลยนะครับเจ้าแม่ประดู่เงินเนี่ยผู้ข้างหน้าจะมีสีเขียวนะครับแล้วก็เจ้าแม่ประดู่ทองจะมีสองสีคือสีแดงกับสีเหลืองนะครับแต่นัดถ้าน้ำนนล่าสุดนี้นะครับก็เห็นเจ้าแม่ประดู่ทองก็ใช้ผู้สีเขียวนะครับแต่นี้ผมพยายามยึดเอกลักษณ์ของเรือลำแรกนะครับที่ได้แชมป์สองสนาม ก่อนเปิดตัวนะครับอันนี้เป็นโฉมใหม่ของเรือเจ้าแม่ประดู่ทองกาบแดงนะครับ นี่ก็เป็นกองทัพเรือนะครับฉลามร้ายแห่งชลบุรีนะครับเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเรือนะครับผมทุกท่านะครับถ้าได้รับเชิญนะครับทหารเรือมาแล้วนะครับผม โอเค หากมีผลงานข้างหน้านะครับก็จะนำมาโชว์นะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ